พฤกษาวิว 38/1 กิ่งแก้วหนามแดง ทางเข้าสะดวกมากมายหลายทาง ทั้งทางถนนกิ่งแก้ว เทพรักษ์ ศรีนครินทร์ อีกทั้งยังใกล้ทางด่วนบางนาบางปะกง เมื่อเข้ามาถึงโครงการสิ่งแรกที่จะได้พบก็คือสวนสาธารณะและลานเด็กเล่น เหมาะสำหรับครอบครัวที่จะมาพักผ่อนในยามเย็น อีกทั้งถนนหน้ากว้างถึง 12 เมตร
ครับ พบกันอีกครั้งหนึ่งในช่อง welandproperty วันนี้เราได้มาเยี่ยมชมอีกโครงการหนึ่งของพฤกษาวิว 38/1 เป็นทาวน์โฮมบ้านขนาดกำลังดีนะครับ สามารถจอดรถได้ 1 คัน เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันครับว่าข้างในเป็นยังไงบ้าง ตามมาครับ
เมื่อเราเข้ามาในตัวบ้านก็จะพบกับห้องอเนกประสงค์ที่สามารถประยุกต์เป็นห้องนั่งเล่น หรือห้องทานข้าวก็ได้ อีกทั้งในชั้นนี้ก็ยังมีห้องน้ำในตัวที่มีอุปกรณ์ครบครันไม่ว่าจะเป็นฝักบัว โถสุขภัณฑ์และอ่างล้างมือ และในส่วนของตัวหลังบ้านก็สามารถที่จะประยุกต์เป็นครัวหรือเป็นที่ซักล้างได้ เมื่อขึ้นมาชั้น 2 ก็จะประกอบไปด้วย 3 ห้องนอนและ 1 ห้องน้ำ โดยห้องแรกสามารถที่จะวางเตียง 3 ฟุตได้ ห้องที่ 2 ก็สามารถประยุกต์ใช้เป็นห้องนอนได้เช่นกัน มีห้องน้ำชั้น 2 เป็นส่วนกลางที่มีอุปกรณ์ครบครันครบทุกฟังก์ชัน ห้อง Master Bedroom ที่มีวิวหันไปทางหน้าบ้าน สามารถที่จะเปิดหน้าต่างรับลมเข้ามาได้ ตัวโครงการเองรายล้อมด้วยแหล่งอำนวยความสะดวกอาทิเช่น Big C Tesco Lotus รวมถึงโรงเรียนสารสาสน์วิเทศสุวรรณภูมิ และโรงพยาบาลจุฬารัตน์3
ก็ได้ชมไปแล้วนะครับสำหรับภายในบ้าน หากท่านใดสนใจสามารถทักแชทมาได้เลยนะครับ จาก welandproperty ขอบคุณครับ